สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่ได้นอนเพราะทำสิ่งนี้ เบลล่าลบรูปคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์เกลี้ยง ไอจี หลังอีกฝ่ายจดทะเบียนสมรส เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ต่างพากันแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับแฟนสาววิกกี้ สาวสวยนอกวงการ พร้อมกับบอกฤกษ์วิวาห์ว่าจะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า โดยพิธีนั้นจะจัดกันภายในครอบครัวและคนสนิท ซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ และพบว่าไม่เห็นภาพคู่ของหนุ่มเวียร์กับเบลล่ารานีอดีตแฟนสาว ซึ่งคาดว่าถูกลบออกไปแล้วจากอินสตาแกรม แต่ทั้งนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งคลิป ซึ่งเป็นวิดีโอที่ถ่ายคู่กันตอนที่สาวเบลล่านั้นไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันกับหนุ่มเวียร์ ซึ่งโพสต์ไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ขณะที่ทางด้านฝั่งของเบลล่ารานีนั้น ในช่วงเวลานั้นเจ้าตัวยังคงเก็บภาพคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์เอาไว้เหมือนเดิมทุกรูปไม่ได้มีการลบออกแต่อย่างใด แม้อดีตคนรักจะประกาศแต่งงานแบบฟ้าผ่าแถมลบรูปเกลี้ยงไปแล้ว แต่ถ้าว่าล่าสุดเมื่อเช้านี้วันที่ เก้า กรกฎาคม หกห้า เมื่อเข้าไปส่องใน ไอ จี ของสาวเบลล่าเพื่อดูความเคลื่อนไหว หลังจากที่อดีตแฟนหนุ่มได้โพสต์ภาพจดทะเบียนสมรสและโพสต์ภาพคู่กับแฟนใหม่เป็นครั้งแรก ก็พบว่าไม่เหลือรูปคู่ใน ไอ จี ของสาวเบลล่าอีกแล้วด้วยเช่นกัน อีกทั้งเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพรูปของเธอล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา หลายคนถึงกับสงสัยว่าทำไมนอนดึกจัง หรือกำลังไล่ลบรูปคู่กับเวียอยู่ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ